และสำหรับ อี พี นี้นะฮะเราพามาบุกงานย่าโมนะฮะหรืองานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง งานมีแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายนนะฮะ อืมเปรี้ยวอยู่ อร่อยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ครับ
ไม่ต้องค่ะแต่จะให้น้องด้วย
นี่คือ โอ้โหเอาละนี่นี่ดูเอวหวานเอวหวาน
เคอรี่พับเคอรี่พับไหมคะ
เคอรี่ภาพเคอรี่ภาพไหมคะ
เออ
เป็ดย่างพิมายบ้านเอ๋ง
อ่า
เอ๋งเสียงดูแปลกๆนะ
เนี่ยความหนังเขา
ส่วนมูวี่นี่แบบดีมากเลยอ่ะ ทำไมสวยทุกคนเลยอ่ะ
สาวลำวงค่ะ
อ๋อสาวลำวงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเจอสาวลำวงตัวจริง
ไม่ถือกล้องเลยค่ะ
ได้ครับ
เผ็ดไหมคะ
เอาแซบได้เลยครับ ตามใจปรารถนาได้เลย
มาวินค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ สมาคมแม่แม่มาสิมาด้วยกัน
ชอบเสียงเกลียวกราวมากเลยอะ
สมาคมแม่แม่
สมาคมแม่แม่ชอบมากเลยแบบนี้ผัวพี่ยังไม่มาทำอะไรผมใช่ไหม สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม และสำหรับ อี พี นี้นะฮะเราพามาบุกงานย่าโมนะฮะหรืองานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง งานมีแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายนนะฮะเขาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากงานนี้ไม่มาไม่ได้ควรต้องมาจริงๆจัดยาวๆไปและของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายเราไปลุยดีกว่าครับ คือจะบอกว่างานมันยาวมากนะเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเจออะไรได้กินก็หยุดดูกันไปไปไปลุยดีกว่า เอาเนี่ยฮะยำกุ้งเต้นชุดหนึ่งครับ อยากกินถั่วต้มก็ชอบ แต่อย่างเดียวยำกุ้งเต้นดีกว่าไปข้างในต่อโอ้โหนี่เอามาเป็นบ่องั้นเหรอ หูจริงจังมากเลยอ่ะมาเอาแซ่บๆที่หนึ่งครับอะไรนะฮะ ผมต้องการจัดเต็มนัวสุดเผ็ดสุดที่คุณจะทำให้ผมได้ครับมาจัดมา ยืนเกาะตู้รอแล้ว อ่ะมาละโอ้ยังชอบเลยอ่ะ กุ้งเต้นนี่แบบคือของโปรดมาก อร่อยมาก แล้วน้ำดีมันไม่กุ้งไม่มีกลิ่นเลย เปลี่ยนน้ำตลอดเนาะกุ้งอร่อยมาก อืม เฮ้ย อย่างนัวเลย กลับไปปลาให้ไปดูต่อ อร่อยมาก กินยาวๆไป เปรี้ยวไหมอ่ะ อะไรนะ
เปรี้ยวกลาง
เปรี้ยวกลางขอชิมลูกหนึ่งได้ไหม เห็นแล้วแบบชอบมากเลยเวลาทอดไส้แตกแบบนี้เนี่ยร้อนไหมถามก่อน
ร้อนค่ะ
เนี่ยร้อนทุกร้านอ่ะได้อยู่ไม่ร้อนมาก แต่ร้อนแล้ว อืมเปรี้ยวอยู่ อร่อย ไม่จกตาเอาชุดหนึ่งฮะ อันนี้อร่อยเลยเยี่ยมเลย เวลากินกินคู่กับพริก ของดี พริกปักดีกว่า แล้วก็ซัดเลย อืม ชอบเลย ก็คือแล้วก็กรอบอีสาน ไม่จกตาเปรี้ยวและกรอบด้วย จะดูต่อขอบคุณครับ แพ้ทางมากเลยนะไส้กรอกไข่เยิ้มวันนี้ครับ
ไส้ไส้
ครับ ครับ อันนี้มันเป็นไส้เนาะ
ไส้หมูอ่อนค่ะ
แล้วก็ไส้หมูอ่อนแล้วข้างในอ่ะเป็นเป็นไข่ใส่เป็นไข่
ใส่เป็นไข่ไข่ล้วนๆค่ะ
เหมือนประมาณแบบไข่ตุ๋นไข่อย่างนั้นแหละยัดเข้าไป
ครับครับ
อันนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากๆนะบอกโคตรชอบเลยลูกลอกใช่ครับ
ลูกลอกสมัยก่อน ชิมก่อนนะชิมก่อน
ชิมชิมชิมหน่อยครับชิมหน่อย มาผมชอบมาก
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วโคราชของอร่อยเยอะมากงานย่าโมต้องมาจริงๆของเด็ดเยอะ มาอันนี้ โอ้โหนุ่มๆเลยอ่ะ ร้อนแน่นอนทุกอย่างจริง แม่ค้าที่นี่ไม่เคยโกหก <laughs> แต่เราต้องเชื่อนะครับถ้าบอกว่าร้อนคือร้อนอย่าหืออย่าหือ อย่าหือ อร่อยจังเลยอ่ะหมายว่าน้ำจิ้มที่มันเข้าปากไปแล้วนะฮะ แซ่บดีมากินเลยแล้วกัน
โอเคไหมคะอร่อย
อร่อย ไส้บางมากเลยอ่ะ นี่อร่อย
ไส้หมูอ่อนไส้หมูแท้เลยค่ะเกรดเอ
อืม เอา นี่ลองดูได้ร้านนี้ อร่อยจริง ให้ดูความไส้หมู
มีเจ้าเดียวนะคะ ในโคราช
อ่าร้อนอร่อยมากไปดูต่อกันป่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ครับ
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวจะให้น้องด้วย
นี่คือ คอมเมนต์ไปด้วยเหรอฮะ โหจังหวะดีของโปรดผมเลย เอา <coughs> ลองดูไส้ย่างไข่เยิ้ม อร่อยมากอันนี้เด็ดจริงขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆครับปิดกล้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อร่อยมากชอบชอบจริงๆครับ
ทำมาให้แล้วค่ะ
ได้ครับ วิลิเวอร์พูลด้วย
ดูทุกเทปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สองทุ่มสี่ทุ่มยังไม่สั่ง
โอ้สามสี่ทุ่ม
คุณวดีไม่มาเหรอคะพี่
ไม่ได้มาฮะ
หนูดูเพจพี่ทุกวันเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับโชว์หน่อยอ้าวเขาบอกเขาเตรียมให้เราแล้วไม่ขัดศรัทธา
เดี๋ยวก็รอแล้วรอรอ burn เฉยๆค่ะ
ชีสรอ burn มา
ชีสค่ะ เคบับไก่ค่ะใส่อันนี้สายพันธุ์ไทยค่ะ
อืม ไก่พันธุ์ไทยอะฮะ
ใช่ใช่ถ้าสายพันธุ์ไทยมันจะออกเผ็ดพี่ชอบกินหม่าล่าไหม
ชอบมาก
เดี๋ยวหนูโรยผงหม่าล่าให้
อ๋อเป็นซอสแบบเราของไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะซอสกระบับใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าไก่พันธุ์ไทยซอสซอสเขา
ซอสซอสพันธุ์ไทย
ซอสนึกว่าไก่พันธุ์ไทยไก่ตีนะไก่ชนไม่ใช่แล้ว โอ้โห นี่ burn พร้อมเลย มา มาตอนประมาณนี้ดีนะฮะคนยังไม่เยอะมากเย็นกว่านี้คนน่าจะเพียบเลย โอ้โหแซ่บจริงอ่ะ หยอดพริกแบบนี้เดือดๆเลย
อันนี้จะเป็น signature เขาค่ะเป็นขนมปังกรอบค่ะ
คล้ายๆหมาล่า อ่าขนมปังกรอบเนี่ยดีเวลากินแล้วมัน crispy
ใช่ค่ะจะแก้เลี่ยนได้ด้วย
ทะลักจริง โหจัดเต็มมากอันนี้ คงไม่ต้องถามว่าร้อนไหม
ไม่ค่ะ
นี่ไม่ร้อน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือโอเคเชื่อถ้าไม่ร้อนเนี่ยไม่เชื่อหรอก ถ้าไม่เหลือเชื่อได้ โอ้โหเอาละนี่นี่ดูเอวหวานเอวหวาน
หนูเต้นทั้งวันค่ะ
นะคะเอวหวานเต้นตอนมีกล้องดิฮะ
หวานเบาหวานค่ะ
เอาอย่าเลยเอวแล้วกันอย่าเพิ่งมาหวาน
ทานเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ขออนุญาตค่ะพี่บอล
เคบับชีสไก่โอ้โห แน่นจริงอ่ะมางับเลย ร้อนใช้ได้ อืม อร่อย
อร่อยไหมคะทานได้ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ไทยเราจะออกเผ็ดนะคะ
อร่อย อืมดีเลยอ่ะ
ได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ดีมาก ซอสแซ่บเลย
ซอสทำเองค่ะ
ไก่สิบเก้าเนื้อห้าเก้าราคาไม่แพงนะฮะมาลองดูร้านนี้ได้แม่ค้าสวยด้วยใจดี ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่มาวินหนูขอถ่ายรูปด้วย
ได้ครับมา ยำแหนมเก๋อ่ะเป็นแหนมจิ๋วด้วยอ่ะยำแหนมประตูผีอ่ะ
ค่ะยำแหนมประตูผีค่ะ
น่าชิมมากเลยอะครับ
ค่ะ
ผมขอเป็นยำแหนมอย่างเดียวเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
น่ากินมากแล้วร้านนี้เสน่ห์ก็คือมันลูกเล็กอ่ะธรรมดาเจอลูกใหญ่ๆทำไมถึงทำลูกเล็กอะครับ
อ๋อนี่ อันนี้เป็นของที่บ้านเลยทำแบบนี้ค่ะ
อ่าสูตรของที่บ้าน
เราปั้นแต่ลูกเล็กค่ะ
เออปั้นเป็นลูกเล็กๆเนาะเจ๋วจังเลยธรรมดาเจอลูกเบิ่มเลยนี่เจอลูกเล็กๆหมดเลยเดี๋ยวขอกินกินเป็นยำแหนมดีกว่าชอบชอบยำแหนมแหนมล้วนน่าลองมากยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ่ะกินยับแล้วยาวไปยาวไปวันนี้อีกยาวไกลขายมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อุ้ยตั้งตั้งแต่เด็กเลยค่ะในที่บ้านขายอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อที่บ้านขายอยู่แล้วแล้วประมาณกี่ปีฮะอยากรู้ความความยี่สิบสามสิบปี
ค่ะ ยี่สิบสามสิบปี เผ็ดไหมคะ
เอาแซ่บได้เลยครับ ตามใจปรารถนาได้เลย ไปให้สุด อือหือ นี่แน่นี่แน่ โคเลโคเลเปรี้ยวเค็มเด่นเลย ก็คือคนจะเยอะกว่านี้เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เยอะค่ะกลางคืนคนเยอะมากค่ะ
โอ้ฝั่งตรงข้ามมีมะม่วงเบาด้วยของโปรดคุณวดีแต่ไม่กลัวเพราะเพิ่งซื้อเติมตู้เย็นให้นางไปสองกิโลของไม่ขาดแน่นอนนี่แน่นี่แน่ แหนมมาแล้ว เอ้ยโคตรชอบเลย ผมเมียไม่มาแล้วก็กินตามใจฝันเลยนะฮะ อยากกินแล้วก็กินยิ้มทำไม มาถุงมากเดี๋ยวผมขอชิมหน้าร้านกันเลย
ได้ค่ะ
มายำแหนมโคตรชอบเลย แหนมล้วนๆแบบเนี้ย เลิศมากชอบมาก อืม อร่อย
ขอบคุณค่ะ
แหนมหนังกรึบมากเลยอ่ะ โอ้ เปรี้ยวจี๊ดเลยน้ำลายไหลเต็มปากเลยอ่ะ
ค่ะพริกอันนี้ตำเองค่ะ
พริกโอเคเลยถ้าผมสบายมากแต่แหนมนี่ดีมากเลยชอบมาก เอ้าลองดูน้ำแหนมนุ่มผี แหนมดีอร่อยเปรี้ยวดี
ขอบคุณค่ะ
ไปดูต่อครับ
พากินของดีโคราช
ร้านอยู่ไหนอ่ะ
เป็ดพี่ไม้
เป็ดพี่ไม้
นี่ค่ะ
หนูอยู่ชื่ออะไร
เจบีกินไหนดีโคราชค่ะ
เป็นเพจประจำที่นี่จะพาไปกินร้านหนึ่งอ่ะป่ะพาไปกินหน่อยร้านไหนป่ะเป็ดย่างพี่ไม้
ไปค่ะปะ ถ้าสำเนียงก็จะเป็นบ้านเอ๋งเออ
เป็ดย่างพี่ไม้บ้านเอ๋ง
น่า
เอ๋งเสียงดูแปลกๆนะบ้านเอ๋ง
บ้านบ้านเราบ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะเออ
บ้านเองอ่ะบ้านเอ๋งบ้านเอ๋งงั้นโอเค อันนี้ตูด อยากกินตูดครับชอบมากเลยชอบตูดมากตูดไก่ตูดเป็ดตูดหมูกินหมดเลย
ก็คือเจ้านี้มีตูดเป็ดค่ะแล้วก็จะขายใช่มีเป็นปีกเป็นปีกเป็ดค่ะแล้วก็ตัวเป็ดสามารถแบ่งได้เป็นครึ่งตัวก็ได้เออ่
นี่ตูดเป็ด เป็นปีก อืม อาเพจมีช่องทางไหนบ้าง
ทีมเรายิ่งใหญ่ มีทั้ง Facebook IG TikTok ค่ะครบหมดเลย
ไปตามดูได้นะฮะ
ค่ะกินไหนดีโคราช
กินไหนดีโคราชเป็นเพจประจำถิ่นโคราชเลย
ใช่ค่ะ
ชอบเพจแบบนี้มากที่แบบรักรักบ้านเกิดแล้วมาทำเพจจังหวัดเงี้ยหนับหนุนเลยชอบมาก ไม่ต้องเยอะนะผมจิ้มแค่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 ไม้เดียวส่วนนี้นานเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เออจริงๆคุณแม่ขายอยู่ที่พี่ไมค์
ครับ
นะคะเป็น
พี่ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปป่ะ ผมจะพรุ่งนี้ผมผมจะเข้าพี่ไม้ หน้าวัดเดิมโอ้ร้อน
ใช่
ร้อนเลยค่ะอร่อย
ใส่กับไม้นี่แหละแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดแล้วก็กัดก็ได้ค่ะง่ายดี
อ๋อโอเคอ่าอ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือผิดทางด้วยแหลมมาเชียว มา ลาดเลยอันนี้เป็นแจ่วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
กรอบ
กรอบแล้วโคตรร้อนเลย เห็นอังวันนี้ว่าไม่ร้อน ร้อนมาก แต่อร่อยมันแห้งมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตูดเป็ดไม่มีกลิ่นเลยตูดเป็ดเวลาแห้งๆอ่ะหนังกรอบๆเงี้ย
แต่ข้างในมันจะมีความจุยซี่อยู่นะใช่ใช่
จุยซี่อยู่ เราจุยซี่อยู่แล้วแจ่วก็แซ่บด้วย อร่อยมากครับอร่อยมากเขาขายเนื้อเป็ดเป็นหลักแล้วเราซัดตูดเป็ดก่อนเลย ความชอบไม่เหมือนกันคนเรามา เหรออ๋อ อ๋อที่เราถึงมาฝาก ให้ของดีโอ้ร้อน
<laughs> แต่อยากให้ลองตัวเป็ดนะเพราะว่าตอนดึงหนังเป็ดออกมามันจะมีความกรอบแบบมากอ่ะ
โอ้ ลองหน่อยมา ได้แล้วกระดูก
ร้อน แล้วก็ดูด้วย
เคี้ยวให้ละเอียดแล้วให้กลืนนะฮะไม่ติดคอ ซัดเต็มข้อมากเลยยืนตรงนี้เดี๋ยวฝ้าขึ้นไหมร้อนไม่ใช่ละล้อเล่นอร่อย
มาหยบมาไหม
ฝากก่อนนะ
ได้ค่ะ
โอ้โหเนี่ย หนังแบบ
เนี่ยความหนังเขา
ส่วนมูวี่นี่แบบดีมากเลยอ่ะ โอ้โหราดแจ่วนิดนึงได้ไหมฮะนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วอ่ะโอเคพอแล้วครับร้อน ร้อนทุกอย่าง โอ้โห มาลุยดีกว่า เหมือนเป็นลมควันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราหมุนสามร้อยหกสิบองศามันจะกรอบทั้งหมดอะค่ะ
เฮ้ย
ของน้องก็อร่อยนะของน้องก็อร่อยนะ
เลิศ เลิศมากเลย ตรงน่องพักก่อน
เอาเหรอคะก่อนจะ <laughs>
มันร้อนมันร้อน นี่ตอนนี้เดี๋ยวเย็นชิมเปล่าๆดู
ไม่ละไม่ไม่เหม็นสาบเป็ดอ่ะ
ได้ไหม
ใช่ใช่
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเอา เป็ดย่างพี่ไม้ มาตามตำได้ร้านนี้เด็ดจริง
เออ
ขอบคุณมากครับใส่ถุงกลับไปได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอร่อยมากไปลุยต่อกัน น่ากินไหมทอดมันข้ามเลยมาปากพองดีชอบ แพ้ทางมากเลยเห็นทอดมันอย่างเงี้ย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ กำลังขึ้นมาเลยกำลังแบบโอ้โห ฟูๆเลยขอชิมมันหนึ่งนะฮะ โหโคตรร้อนเลย ขอบคุณมากครับ สูตรนี้ขายมากี่ปีแล้ว ยี่สิบห้าปีชอบความเป็นรถ truck แบบ food truck แบบนี้มากเลยอ่ะเก๋มาก โอ้โห ผมรู้ว่าร้อนครับ ร้อนมากๆเป่าก่อน โหร้อนมาก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย พอก่อนมะ เริ่มตอนนี้เย็นแน่นอนเอ้าดูเขาลงทอดมันดีกว่าไปให้เวลาพักหน่อย เอาดูทอดมัน ค่อยๆเกลาลงไปทีละลูก โอ้โห เนี่ยแล้วลูกกลมๆเต่งๆแบบนี้มีหลากหลายมากอะไรนะฮะ คนสวยไม่มาท้องแก่แล้วครับ ให้เขาดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านเอามาเรามาลุยดีกว่า คิดว่าได้แล้วแหละ กัดก่อน อร่อยมากเลยอ่ะ ทอดมันเนื้อนุ่มมากรสชาติดีมากพริกแกงหอมมาก โหอร่อย อร่อยเลยชุดละสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งรวมได้นะคะคือรวมทุกอย่างได้มีปอเปี๊ยะด้วยมีจ๊อบหมูทอดมันหัวปลี เอาใช่ไหมครับ ค่อยชั่วทอดมันหัวปลีเขาบอกไม่ร้อน อร่อย มากินดู ร้อนอยู่ได้อยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับใจดีจังเลยขอบคุณครับ อร่อยมากมายิมดูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมสวยทุกคนเลยอ่ะ
สาวลำวงค่ะวันนี้
อ๋อสาวรำวงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเจอสาวรำวงตัวจริงไม่เคยเจอโอ้โหดีใจจังเลยอ่ะ shake hand หน่อยครับได้เจอตัวเป็นเลยสาวรำวง โอ้โห สุดยอดมากดูไว้นะฮะหน้าตาดีทุกคนเลยแล้วเต้นของที่ไหนยังไงครับวันนี้
ของวงนิชาแดนนะคะ
อ๋อนิชาแดนแดนเก่งแน่นอนเลยดูทรงแล้วว่า
เวทีลำวงจะอยู่สุดทางเลยค่ะ
อ๋อแล้วนี่รำยังหรือว่า รำกี่โมงครับ
สองทุ่มค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีดีกว่า ไปดูคนสวยเหล่านี้หน้าเวทีกันขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมไม่เคยเจอตัวเป็นเจ๋วจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ อยากแนะนำหมูสะเต๊ะสนามม้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดู มีคนชี้เป้าเราไปลองขอบคุณครับ โซนนี้อาหารพื้นบ้านมาลองกันดีกว่า สวัสดีครับ หลายหลายร้านเลยฮะไปเรื่อยเลยวันนี้ อ๋อ โหพอเปลี่ยนโซนแล้วทรงเปลี่ยนเลยอะ feeling เปลี่ยนเลย อันนั้นแนวแบบวัยรุ่นหน่อยเนาะอันนี้แบบพื้นถิ่นพื้นบ้านซาวมาพร้อมเลยไปลุยดีกว่าเขาบอกหมูสะเต๊ะร้านเนี้ยอยากให้ลองเจ๊ติ๋มสนามม้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้มาฉายเดี่ยวครับ ร้อนไหมไม่ต้องถามร้อนแน่นอน อาจจะเย็นได้โหน้ำจิ้มดูแบบเนียนเนียนกริบเลยอ่ะหมูสะเต๊ะ เจ๊ติ๋มสนามม้ามาเรามาลองดีกว่า อร่อยมาก
ได้ไหม
เดี๋ยวลองทานนะคะเดี๋ยวใส่จานให้
อร่อยเลย อร่อยมากๆเลยไม่เป็นไรไม้เดียวพอครับผมไปหลายร้าน
จากจากจากให้นั่งทาน
ดูหน้าแม่ไว้อร่อยจริงน้ำจิ้มเนียนมากเลย เนียนกริบร้านนี้อร่อยไม่เป็นไรจ้ะแม่เดี๋ยวผมกลับมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่แม่แม่อยากให้ทาน
แม่ให้แบบนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธแม่ครับ
ไม่ถ้าเผื่อนะถ้าถ้าเผื่อคุณได้ทานอาจารย์อะไรด้วยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะจริงๆมันเนียนมากเลยเนียนกริบเลยอ่ะ
ขาประจำช่องสาม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จนจนลูกที่บ้านบอกว่าแม่แกดูแค่ช่องเดียวช่องสาม
รักแม่มาก
ช่องช่องอื่นดูไม่เป็นเพราะเปิดไม่เป็น
เยี่ยมมากแม่แม่มาถูกทางแล้วดูต่อไป อายุเท่าไหร่แล้วลูก สิบห้ามาช่วยที่ร้านขายเหรอเก่งมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากช่วยเลยหน้าตาดีขายดีแน่นอนคุณครูเหรอฮะอ๋อ อ๋อเพื่อนตะกล้อง โอ้ย โอ้โหโลกกลมนะ
เป็นเพื่อนกันตากล้องเรียนโรงเรียนด้วยกัน
โลกกลมนะโหน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
เจ๊ขายสนามม้าโคราช
สวัสดีครับมาครับมามาอยากให้หันข้างหลังแพนกลับไปมากเลยอ่ะมา ขอบคุณมากครับมาสวัสดีครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ไป ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้ครับ
อายืนฝั่งนู้น
ขอบคุณมากครับ พี่ถ่ายผมไหมล่ะเซลฟี่ให้มาจะได้จะได้ครบครบบ้านเลยครบครอบครัวเลยมา ไม่งั้นมาดูขาดขาดเนี่ยไม่รู้อะ มาดิครับเซลฟี่นี่ฮะ
อ๋ออ่ะ
จะได้ครบครบ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศความคึกคักมันมากมาเลยครับมา ยินดีมากครับสวยแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้ครับสักครู่นะฮะกล้องนู้นนะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับมาคนสวย อยู่ร้านไหนเนี่ย
เนี่ยค่ะที่บอกอุดหนุนหนูด้วยนะ
เคบับ ใส่ชุดไทยมาเลยเคบับเลย ขอบคุณมากครับ
ไม่ถือกล้องเลยค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอสองแชร์
ขอบคุณครับ ตกลงกันได้หรือยังเนี่ยตกลงกันได้หรือยังกล้องอยู่ไหน โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมา ไปดูต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฉันชอบคนขายหน้าเขาแซ่บมากเลยอ่ะแต่งตัวแบบกะหรี่ปั๊บเลยนะฮะ
เคอรี่พับเคอรี่พับไหมคะ
เคอรี่พับเคอรี่พับไหมคะอย่าอันไหนไส้ที่เด็ดที่สุด ไส้ไก่มาพี่เอาชิ้นหนึ่งได้ไหมพี่ชิมหน้าร้านเลยไม่ร้อนใช่ไหม ถามก่อน เจอแต่ละอย่างมาเย็นมาแล้วเนี่ย โอ้ โห ไส้ดีนะไส้แบบเนียนๆเลยอ่ะ อืม
เป็นไหมคุณพี่
อร่อย บ้านคุณย่าวัดบ้านคุณย่า อร่อยมาก เลิศสิบสี่บาทเองมาตำได้ แป้งบางกรอบไส้ดีมาก แล้วดู นี่ ขายเลยนะ
เคอรี่พับฝั่งท้าย
เออขายดีแน่นอนแบบนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มีลาบลาบหมูทอดนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชิมได้ค่ะ
กรอบแน่นอนดูตอนที่เสียบแล้ว
กรอบอร่อยแน่นอนค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากไหมคะ
ไอเนี่ยคนถิ่นลูกน้องผม
ให้ชิมด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย
โอเคค่ะ
มา อ่ะป้อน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  ยังไม่เคยเลยทำหน้าอร่อยแล้ว
เอาอีก
อร่อยมากอร่อยมากเลยบอกบอกเป็นหยังบอกอะไรกันเนี่ยฮะ จะบอกว่ามันกรอบนอกมันนุ่มในมากเลยรสชาติดี อร่อยนะร้านนี้มาตำได้
ฝากด้วยนะคะมีลาบลาบหมู
ยินดีมากครับ มีลาบลาบหมูทอดมาลองดูขอบคุณมาก
เอาวินค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะสมาคมแม่แม่มาสิมาด้วยกัน
ชอบเสียงเกี้ยวกาวมากเลย
สมาคมแม่แม่
สมาคมแม่แม่ชอบมากเลย feel แบบนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชว์แคบหมูก่อน
สมาคมแม่แม่แบบนี้ผัวพี่ยังไม่มาทำอะไรผมใช่ไหม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดินเที่ยวให้สนุกนะคะ
นี่ครับ เวลาแม่แม่รวมตัวกันคึกคักแบบนี้นี่เอง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เป็นร้านนี้ค่ะ
ต้องลอง
ต้องลอง
เห็นไหมไก่กระเต้น มันเป็นยังไงครับไก่กระเต้นผมอยากรู้ย่างมันด้วยมันมีกะทิด้วยป่ะหรือว่า
อันนี้จะเป็นไก่ปกติเราเป็นไก่พื้นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นกรรมวิธีเนี่ยสูตรหมักสูตรเครื่องหมักอะค่ะ จะเป็นสูตรหมักเฉพาะของแบบว่าของร้านเราเลยค่ะสืบทอดกันมาสามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปีแล้วทำไมมันชื่อกระเต้นนะฮะ
กระเต็ดเป็น วิธีการทำค่ะ เป็นกรรมวิธีขั้นเป็นภาษาโคราชจะเรียกกระเต็ดคือเราใส่หม้อเนี่ยเราเขย่าเขย่า
อ๋อมันเช็คไปเรื่อยๆกระเต็ด
เป็นแต่ภาษาโคราชจะเรียกเป็นกระเต็ด
โอเค
ภาษาโคราช
แล้วขายยังไงครับมีครึ่งตัวด้วยใช่ไหมเอาครึ่งตัวครับ นี่แน่นี่แน่ เป็นไก่ไทยเนาะไก่บ้านโอเคหอมมากเลยอ่ะใส่สามเกลอปะใช่ไหมฮะ
เวลาเลือกได้เลยค่ะ
เรียกได้เลยวันนี้เลยกันมา ร้อนไหมร้อนแหละ ทุกอย่างคือร้อนทานเลยครับขอชิมนิดนึงแล้วกัน โห ร้อนเฮ้ยอร่อยอ่ะเค็มๆ อร่อยมาก อร่อยมาก ชอบมากเลยรสชาติแบบนี้ หอมสามเกลอมากแล้วมันเค็มๆด้วย ชอบจังเลยโอ้ยโอ้ยร้อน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  โอ้โหร้อนจริง
วันนี้กินมาสิบล้านล้อไปประมาณแล้วสิบเอ็ดล้านป่ะ
ถูกต้องเกินมาหนึ่งนะ ไม่จิ้มก็อร่อย รสแบบนี้ไม่ต้องจิ้มอ่ะโคตรข้าวสวยโคตรอร่อยเลย อร่อยมากเฮ้ยลองดู หมวดเที่ยงไก่กระเต็ด เด็ด ลำเลย
สวัสดีค่ะพี่มาวิน บ้านเอาให้พี่
น้ำตับหมู
น้ำตับคือไส้กรอกโคราช
ไส้กรอกโคราช
ค่ะ จะไม่มีข้าวไม่มีวุ้นเส้นไม่หวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นซอสนะคะพี่
พี่มันร้อนเปล่า
นิดนึง
ผมไม่ไหวแล้วจะของร้อนอันนี้พักก่อน
อ่ะอันนี้ไม่ร้อน
กินอันนี้ดีกว่า
ไม่อยาก
ไม่เอาอันนี้แหละ
อยากให้เต็มคำ
เต็มคำเหมือนกัน
ใหม่
ตอนนี้มันเต็มท้องไปหมดแล้วพี่ เล็กหลายร้าน
หลายหลายร้าน อันนี้น้ำตับหมู
อันนี้เนาะ หมูนะ
ค่ะ จะออกเปรี้ยวหน่อยๆไม่มีข้าวไม่หวาน
อืม
แล้วก็มีไม่มีกลิ่นซอส
อืม อร่อยมาก
อันนี้เป็น
เป็นเนื้อ
เดี๋ยวให้ลูกหั่นให้ อันนี้ร้อนไหมลูกจับจับเดี๋ยวพี่
ไม่ต้องร้อนสมศักดิ์ศรีเดี๋ยวผมงับเลย
เอางับเลย ร้อนไหมพี่ร้อนไหม
มา ได้อยู่
เออ อันนี้น้ำตับเนื้อ
มา เนื้อไปทั้งลูกเลยเขาเขาเขา รู้ใจจังเลยอ่ะ
เอาพริกมาให้พี่เขาหน่อย
เอาพริกมา
ใช่เพราะพี่เขาลดจัด
ไม่เป็นไรลูกเอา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 เม็ดเม็ดแดงเม็ดเดียวก็พอลูกเต็มมือไปหมดเลยพี่กินอีกหลายร้านมา นี่อันนี้ธรรมดามันใส่เลือดได้แบบเลยสีนี้หรือว่าไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะมันเป็นสีเนื้อค่ะ จะไม่หวาน
อร่อย
ต่างจากไส้กรอกอีสานไหมคะพี่
อร่อย
แต่ไม่เปรี้ยว เพราะว่าเนื้อทำมาเมื่อเช้า
อืม อืม
ถ้าหมูนี่เนื้อ
มีหม่ำด้วย
ใช่ค่ะ จะมีหม่ำด้วย
ร้านนี้อร่อยนะมาลองดูแท้ๆเลย
ฝากร้านด้วยน้ำตับโคราช
น้ำตับโคราช
ค่ะ
เดี๋ยวจริงขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเวลากินข้าวชอบพูดไง ขอบคุณครับ
เดินให้ทั่วเลยนะคะ
อะไรนะฮะ
เดินให้ทั่วเลยนะ
จะพยายามครับตอนนี้โดนกินทุกร้าน จุกอยู่เหมือนกัน ได้ครับ ใช่ค่ะ มาไหม มาเร็ว ทำไมอ่ะ เขินพี่ทำไมอ่ะ จำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มาเร็วน่ารักจังเลยอ่ะหนูชื่ออะไรคะ น้องอิงค่ะ น่ารักจังเลยสาวน้อยขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ
เมื่อกี้เห็นทาน
โอ้ขอบคุณมากอยู่ร้านไหนอ่ะ
นี่ค่ะ ทำเอง
ยูยีเหรอยูยีเหรอยุยยุย
ยูยูชา
อ๋อยูยู ยูยูยูผมมีปัญหาการออกเสียงพยัญชนะยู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  ชาชีส กลับไปทริปนี้น้ำหนักที่กี่โลเดี๋ยวชั่งให้ดู
อันนี้มันจะเป็นหลอดไข่มุกอะ
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะก็ไม่อร่อยนี่ไม่ให้ตอนแรกอะยะ <laughs>
พี่เขาตื่นเต้นอะ
โอ้
เพราะพี่เดินหนี
อร่อยนะพี่ไม่เดินหนีหรอก พี่เป้านิ่ง อร่อยมองดูข้าวเฮดขอบคุณมากๆนะครับ แม่ผมไม่ไหวแล้วครับแม่มา
ค่ะ
ขนมจีนครับแม่มาขนมจีน
แม่อยากกินขนมจีนปลาโดกนะคะ
เอาปลาดุกอันนี้อะไรอ่ะปลาดุกเอาเอาผมเอา
อันนี้น้ำยา ปลา
ปลาดุก
ได้เลยค่ะ
ป่าปลาดุกชอบมาก
ใช่ค่ะ นี่แม่จะตักให้นะ อย่างนี้เลยไหมเอาจุ่มๆเลยไหม
ได้ครับแม่ได้เลยครับแม่ได้เลย
นี่
โอเค
นี่เลยนะ
ได้ครับแม่ลูกโดดได้มาพร้อมเลย
โอ้
พร้อมลุย
ช้อนมาช้อนมา
รอทุกร้านร้านที่นี่การันตีว่า
อร่อยมากค่ะ
สดแซ่บ ชิมน้ำ
ชิมน้ำก่อนแซ่บมาก นัว นัวปลาร้าเยี่ยม
หอมปลาร้ามากเลย
นั่นแหละบอกแล้ว
เด็ด
ถ้าพี่มาวิน ไม่แวะนี่เสียใจนะคะ
โอ้
นัวมากค่ะ นัวมาก
นัวจริงแม่
นัวมาก
โอ้โห
จีนประโดก
อืม อร่อยเลย
อร่อยแม่บอกแล้วชื่อเสียงโด่งดังนะคะหุ่นเอลักษ์ค่ะ เราเป็นตัวแทนจังหวัดไปนะคะพี่มาวิน
อืม อร่อยมากเลย
ไม่เสียชื่อนะคะ
ยายน้อยไม่เสียชื่อแน่นอนอร่อยมาก
ไม่เสียชื่อโคราช
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่มาวินฝากด้วยนะคะ
มาชิมได้ร้านนี้อร่อย มันหวานญี่ปุ่นร้านนี้โอ้
ใช่
ใช่มา
โห
มาจากเขาใหญ่ค่ะ
สวนมาเองจ้ะสวนมาเอง
ส่วนมากเองเลยเหรอ
ใช่เนี่ยสวนมาเอง
เนี่ยจะบอกว่าทำให้มันเนียนๆอย่างนี้ยากมากเลยนะไม่ง่าย
อืม
สายพันธุ์แท้ทำให้เนื้อเนียนค่ะ
ใช่
ใช่ป่ะมันหวานเนื้อเนียนมากเลยอ่ะเนี่ยดูดิ
เนื้อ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 อันนี้กิโลโคกาเนะค่ะ
คิโลเอ้ยคูโล
กิ กิโล
คูลิ
คุริโก คุริ
คิโลคูลิอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
คุริคุริโคกาเนะเออ
อะไรครับเนี่ย อ๋อโคคาเนะมา
เออดูเป็นเป็นไง
หวานมาก
ร้อนไหมไม่ร้อนเหรอ
ร้อนแต่ได้อยู่
เดี๋ยวปากพองนะ
เนื้อหนึบเนื้อหนึบไหมคะ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากเลย
เออ
อร่อยมากโห ทำเก่งมากเลยครับ
เนี่ยมีหลายสายพันธุ์
อบได้แบบนี้เนี่ย
มีสี่สายพันธุ์
มีโอกินาวาด้วย แล้วก็มีเหลือง
นี่เบอันนี้อันนี้มีชื่ออยู่แล้วเบนี้
เบนิฮารุกะ
เออตัวนี้มีชื่ออยู่แล้วค่ะ
โอเค แล้วก็ม่วงโอนิกาวา
ว่า เออค่ะ
ลองดูได้มันหวานญี่ปุ่นมาลองดูขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ ครับครับครับ
ในงานจะมีหลายโซนมากเลยนะฮะ เมื่อกี้ไปโซนโซนของคนถิ่นโซนพื้นบ้าน แล้วนี่มาโซนที่เขาออกร้านเยอะๆกัน มาเดินดูซะหน่อย ไปเดินกันปะ คืออะไร อ๋อ นี่ไงมีโดรน จริงงานมีหลายอย่างเยอะแยะมากมาย มีคอนเสิร์ตด้วย มีอะไรด้วย
ของย่าโม
ใช่ครับใช่ลูกยะโมเนาะ อันนี้เปลี่ยนรูปแล้วแปลแปลรูปแล้ว เป็นอื่นแล้ว โหโดรนกี่ลำวะ เป็นร้อยอ่ะ เป็นรูปปราสาท เป็นรูปเมือง นี่ไง ประตูชุมพล สวยดี มาเดินได้ฮะงานมาเริ่มเลยไปเดินต่อไป เป็นงานที่เดินสนุกและอิ่มมาก นี่เดินไม่ครบนะหนีออกมาก่อน โอ้โห ของกินเยอะมากๆเลย และงานจริงอยากดูหางเครื่องแต่ว่าออกมาแล้วไม่เป็นไร มาเดินเยอะๆนะฮะ งานนี้สนุกมากจริง ๆ ของกินเยอะ ของใช้ ของอะไรต่างๆ และผู้คนเยอะแยะมากมาย สุดยอดมาก โคราช งานย่าโม ปีหน้าเจอกันใหม่ ปีนี้ รีก่อนอิ่มแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อมุ่งหน้าต่อไป อี พี หน้าจะพาไปไหนติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ลิ้นรวนหมดแล้ว กินเยอะมาก เด็ดจริง